สวัสดีค่ะ พบพ้อกันกับพรนิภาพาแซ่บ แล้วมื้อนี้มาเด้อ กินข้าวเด้อ ตำบักหุ่ง พวกไปนั่งค่ะพวก ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ <laughs> บัดเวลาเฮากินข้าวแล้วผัด
เพิ่นจะเซิร์ฟแล้วก็ยากเด้อ
บ่เห็นนางเอก บ่เห็นนางงาม คือบ่เย็นบัดนี้ บ่มีลม เข้าไปกินในห้องแอร์
<laughs>
มาเด้อ มาเด้อ
อย่าจากเองแต่มันบ่ให้โซ่ แต่ว่าหลาย